อีเรียม อีเรียม
อีเลียม เมียนี่วันวันนึงนั่งร้องห่มร้องไห้
เรียม
กูก็ไปปลอบประโลมอีเลียมเอ้ย ไอ้ขวัญมันไปลบทับเนี่ยมึงก็จะไปร้องไห้เนี่ย มันเอาชีวิตกลับมา ไม่กินข้าวไม่กินปลา กูเห็นเมียเพื่อนเป็นอย่างงี้อยู่อยู่เฉยได้ไหมได้ไหม
มันไม่ได้หรอกเพื่อนเราโตมาด้วยกันก็ไปดูแลมันแทนกู
กู จากกินไม่ได้อะ เริ่มกินได้แล้ว
อีเลียมมานะ
เริ่มกินได้แล้วพอเราไม่อยู่ปั๊บ ไม่กินอีกแล้ว ตัดสินใจเอาใช่ไหม เข้าไปเรียนประมาณหกโมงเช้า
หกโมงเช้ามาถึงบ้านแล้ว
กลับก็ ตีสี่ครึ่ง ทำอย่างนี้ทุกวัน มองตาอีเลียมปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บคิดถึงผัว
หลานอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อีเลียมท้องเหรอท้องเหรอ
ว่าท้องแล้วว่าคลอดแล้วล่ะทำอย่างนี้ตลอด
ตลอดสองเดือนที่มึงไม่อยู่อ่ะ อีเลียม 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 ดูนี่ใครยืนอยู่ไอ้ขวัญใช่ไหม ผัวมาแล้วอีเลียม
ให้เราอุ้ม
กูกู
อีเลียม
กูกลับนะ
เฮ้ย
โอ
เอ้ อเฮ้ย อยากอยากอยากอีเลียม มีความสุขแล้วอีเลียมมีความสุขแล้ว มีความสุขแล้ว เนี่ยอยากเห็นหน้ามันเนี่ยให้มันยิ้มแย้มแจ่มใสอ่ะ
ท้องกี่เดือนแล้ววะเหลี่ยม
ยัง
ไม่ท้องค่ะรอพี่
กูก็อยาก
ไอ้น้อย
ขวัญ
แล้วเมื่อไหร่จะมีหลานนี่ จะเลี้ยงหลานเนี่ยอีเลียมจะเลี้ยงเอง
กูมาขัดจังหวะอะไรมึงหรือเปล่าวะ
อะไรมึงเนี่ย ไม่ดีใจเหรอมีมารับนะฮะ คิดอะไรมึงอยู่เนี่ย
ถามว่าคิดอะไรอยู่เหรอ นี่ผัวอีเหลี่ยมนะ
ก็รู้ไง ก็ผัวไปเรียนมันคือน้องหรือเปล่า น้อง มีน้องอยากเห็นน้องมีความสุขไหม
พอแล้วมั้งไอ้เม้งก็ตามไม่เจอเนี่ย
เฮ้ยเนาะ มีความสุขกันก็ ไปกี่เดือนเพื่อน
เขาเรียกไอ้กั๊ก ก็รู้ว่าผัวเมียเขาจะต้องเอออยู่ด้วยกันคุยกันนานๆเจอกัน
ค่ะ
ก็คุยไปสิ
จะคุยได้ไงก็ นั่งอยู่นี่จะคุยอะไรแล้ว
มีความรักกับเพื่อนแล้ว เมื่อก่อนมึงไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยเพื่อน
ใช่เมื่อก่อนก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้
ไม่เป็นไรค่ะเลี้ยงไม่ติด
จิตใจแม่งามจริงๆเลย